สวัสดีครับพวกเรามาต่อกันนะครับในเรื่องของการจัดการวัสดุนะฮะในบทที่ 5 ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อเรื่องของการพยากรณ์นะครับ ซึ่งการพยากรณ์เนี่ยมีความสำคัญอย่างไร นะฮะการพยากรณ์เนี่ยทำให้องค์กรทราบถึง ปริมาณความต้องการคร่าวๆนะฮะของลูกค้าว่าลูกค้าต้องการสินค้าอะไรเท่าไหร่บ้าง นะครับ ซึ่งการพยากรณ์เหล่านี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ในเรื่องของอะไรได้บ้างครับ อย่างแรกเลยวางแผนการผลิต วางแผนการสั่งซื้อสินค้าเพื่อเก็บสต็อก วางแผนในการบริหารจัดการคลังสินค้า นะครับ เบื้องต้นประมาณนี้ นะซึ่งคราวนี้การพยากรณ์ ทำได้หลายวิธีมากนะครับ แต่ปกติเราทำเนี่ยเราใช้อยู่ 3 วิธีหลัก นะครับ 3 วิธีหลัก อย่างแรกคืออะไรครับ อย่างแรกคือผ่านทางแบบสอบถามครับ แบบสอบถามง่ายๆฮะคุณมีแบบฟอร์ม Google Form ก็ได้ครับ QR code หรือว่าเป็นกระดาษมาก็ได้ยื่นให้ลูกค้าทำลูกค้ากรอกให้ นะฮะนั่นคือแบบสอบถาม นะครับ แบบที่ 2 คืออะไรครับ ผ่านทางโทรศัพท์ นะครับ ผ่านทางโทรศัพท์ก็คือโทรคุยกันนั่นแหละ นะฮะเหมือนโทรไปสัมภาษณ์ว่า ทางร้านต้องการสินค้ากี่ชิ้นบ้างครับ ต้องการสินค้าอะไรบ้าง น้ำเปล่ายี่ห้อนี้กี่ขวด มิเนเร่กี่ขวด เนสเล่กี่ขวด อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะนั่นคือผ่านทางโทรศัพท์ นะครับ สุดท้ายผ่านทางการสัมภาษณ์ครับ หลายคนจะมองว่าเอ๊ะโทรศัพท์ก็สัมภาษณ์ไม่ใช่เหรออาจารย์ ต่างกันอย่างหนึ่งครับ การสัมภาษณ์ในที่นี้หมายถึงว่า face to face นะครับ ต่อหน้าเลย นั่นหมายความว่าอย่างเช่นถ้าผมต้องการสัมภาษณ์ใครสักคนหมายความว่าผมต้องไปนั่งอยู่ต่อหน้าเขา นะฮะผมนั่งอยู่ที่โต๊ะ ลูกค้านั่งอีกฝั่งหนึ่งของโต๊ะ นะฮะแล้วก็พูดคุยกันสัมภาษณ์กันผมถามคำถามเขาเขาตอบคำถามผมนะฮะนั่นคือการสัมภาษณ์นะครับแบบ face to face นะฮะ คราวนี้ ผลกระทบจากการพยากรณ์นะฮะมีผลอย่างไรบ้าง อย่างที่บอกไปการพยากรณ์เนี่ยเป็นแค่การคาดคะเนตัวเลขความต้องการของสินค้าเท่านั้นเองนะครับลูกค้ามีความต้องการของสินค้าเนี่ยกี่ชิ้นเท่าไหร่บ้าง นะครับประมาณไว้เท่าไหร่ นะฮะคราวนี้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเชื่อไม่เชื่อ นะครับสมมุติพยากรณ์ว่าต้องการสินค้าอย่างเช่นน้ำเปล่า300 ขวด นะครับคุณจะสั่งมาเกิน300 ขวดไหม หรือคุณจะสั่งให้มันน้อยกว่า300 ขวด นะฮะ พอจะนึกภาพทันไหมฮะเพราะว่าตัวเลขพยากรณ์เนี่ยไม่ได้สื่อถึงความต้องการที่แท้จริงของลูกค้านะครับเป็นแค่การคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเท่าไหร่ นะฮะอิงจากการที่คุณไปถามข้อมูลลูกค้ามาเนี่ยหรือถามทาง ร้านค้าส่งค้าปลีก พวกนี้เนี่ยหรือร้านโชห่วยก็ได้ครับ เขาจะบอกประมาณมันเลยว่าเอ๊ะร้านผมต้องการประมาณ200 ขวดนะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย200 ขวดที่ร้านสั่งไป อาจจะขายไม่หมดก็ได้นะครับอาจจะมีเหลือ 10-20 ขวดบ้างอะไรก็ว่ากันไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ต้อง คำนึงถึงให้ดีเวลาจะนำข้อมูลการพยากรณ์ไปใช้ นะครับมีอยู่3เรื่องด้วยกัน นะครับการพยากรณ์ที่ดีเนี่ยคุณต้องคำนึงถึง3ปัจจัยนี้ไปตลอดนะฮะอย่าลืมนะฮะ อย่างแรกเลยคือ ถ้าพยากรณ์ตัวเลขต่ำมากจนเกินไปนะครับสินค้าไม่เพียงพอ นะครับสินค้าไม่เพียงพอไม่เพียงพอเกิดอะไรขึ้นครับขาดโอกาสทางการค้าลูกค้า complain เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนแบรนด์จริงไหมครับ หรือตรงกันข้ามล่ะครับถ้าสั่งว่าพยากรณ์ไว้ตัวเลขสูงมากเลย สมมติพยากรณ์ไว้500ชิ้นอย่างเงี้ยสั่งมา500ชิ้นเกิดอะไรขึ้นครับ มากเกินความจำเป็น ใช่ไหมคุณพยากรณ์ตัวเลขไว้สูงมากจนเกินไป ผลที่ตามมาคือคลังสินค้าเต็มครับเพราะว่าอะไรฮะคุณสั่งมามากเกินไป สิ่งที่ตามมาอีกคืออะไรครับ คุณสั่งสินค้ามาเยอะต้นทุนก็ จมอยู่ที่คุณนั่นเองนะฮะจำได้ใช่ไหมครับบทที่4นะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการพยากรณ์ถึงมีความสำคัญมากนะครับการพยากรณ์ที่ดีเนี่ยจะพยากรณ์ไว้ตัวเลขไว้อย่างแม่นยำมากนะฮะหรือพยายามพยากรณ์ให้ มันตรงต่อความเป็นจริงมากที่สุด นะครับ พยากรณ์มากเกินไปคุณรู้แล้วว่ามันไม่ดีนะครับต้นทุนจม ขาดโอกาสทางการค้าสินค้าเสื่อมก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดพยากรณ์ตัวเลขไม่ดีแบบไม่ดีมากตัวเลขเล็กเกินไปเกิดอะไรขึ้นครับการขาดแคลนของสินค้า นะนั่นคือข้อที่1และข้อที่2นะครับ แต่คราวนี้ ในข้อที่3นะครับการพยากรณ์ไม่แม่นยำบ่อยๆไม่มีเขาเรียกว่าอะไรครับไม่มีความสม่ำเสมอ จริงไหม พอไม่มีความสม่ำเสมอเกิดอะไรขึ้นครับ ผมจะบอกให้หนึ่งนะสมมติเวลาเราทำงานกันเนาะ ผมต้องการสั่งว่าเอ้ยคุณมาส่งงานผม5 โมงเย็นทุกวัน นะครับบางคนส่ง4 โมงบ้างบางคนส่ง6 โมงบ้างบางคนส่ง5 โมงบ้างบางคนส่งทุ่มหนึ่งบางคนส่ง2 ทุ่มบางคนส่ง3 ทุ่ม นี่คือไม่มีความแม่นยำไม่มีความสม่ำเสมอ นะครับจริงๆเหมือนกันนะเมื่อมีความไม่สม่ำเสมอเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับบ่อยครั้ง สิ่งที่ตามมาคือ พันธมิตรของคุณหรือเขาเรียกว่าอะไรฮะผู้จัดจำหน่ายเนี่ยเอาใจลำบากมากครับ จริงไหมเอาใจคุณลำบากมาก นะฮะ จากในหน้านี้ครับการพยากรณ์ไม่แม่นยำเนี่ยหรือไม่สม่ำเสมอจะทำให้ความสัมพันธ์กับผู้ส่งมอบ นะครับแย่ลง แย่ลงนี้หมายความว่าอย่างไรครับอย่างที่บอก ถ้ามันขึ้นขึ้นลงลงบ่อยๆเนี่ยเขาเอาใจคุณไม่ถูกนะรอบที่แล้ว100รอบนี้มา200รอบหน้า300รอบต่อไป100อีกทีรอบต่อไปเหลือ50เอ๊ะคุณจะเอายังไงกันแน่เนี่ยปกติร้านอื่นคืออ่ะรอบละ100 100 100 100 100ก็วางแผนได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ง่ายดายใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดตัวเลขคุณไม่แม่นยำ100บ้าง50บ้าง200บ้างกลับมา50ใหม่อย่างเงี้ย ตัวเลขมันขึ้นลงใช่ไหมเมื่อขึ้นลงบ่อยๆเอาใจลำบากเอาใจลำบากปุ๊บทำงานให้ยากละทำงานด้วยยากเกิดอะไรขึ้นครับความสัมพันธ์ขององค์กรก็จะ แย่ลง นะครับความสัมพันธ์องค์กรก็จะแย่ลง คราวนี้เนี่ยทำไมมันถึงไม่สม่ำเสมอ นะครับคำว่าไม่สม่ำเสมอเนี่ยบางครั้งมาจากในเรื่องของการพยากรณ์ที่ไม่แม่นยำก็ได้ นะครับการพยากรณ์ไม่แม่นยำเนี่ย มีผลยังไงรู้ไหมฮะ องค์กรก็จะมีเปอร์เซ็นต์เผื่อเหลือเผื่อขาด นะครับเปอร์เซ็นต์เผื่อเหลือเผื่อขาด นึกออกไหมครับ สมมติพยากรณ์ว่า100ชิ้นแต่ข้อมูลเนี่ยไม่แน่นอนไม่ชัดเจนเลยเอ๊ะคุณต้องเริ่มคิดละ จะมีเปอร์เซ็นต์เผื่อเหลือเผื่อขาดกี่เปอร์เซ็นต์ จะสั่งเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่า สั่งน้อยกว่าจำนวน การพยากรณ์เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคุณต้องเห็นเป็นรูปนี้ฮะรูป bullwhip effect นะครับเหมือนแส้วัว คุณสะบัดแค่นิดเดียวนะฮะแต่คลื่นจะค่อยๆใหญ่ขึ้น นะครับ retail มีเปอร์เซ็นต์เผื่อเหลือเผื่อขาดของตัวเองใช่ไหมครับแต่ในเมื่อ distributor ที่รับข้อมูลจาก retail มาเนี่ย ไม่แน่ใจเลยว่าเอ๊ะ retail ต้องการเท่านี้จริงหรือไม่นะครับ distributor ก็จะมีเปอร์เซ็นต์เผื่อเหลือเผื่อขาดของเขาบวกลบเพิ่มเข้าไปอีก จริงไหมฮะจากเท่านี้ ค่อยๆใหญ่ขึ้น นะครับ manufacturer ก็เหมือนกันเมื่อไม่รู้ว่าจะต้องใช้เท่าไหร่ นะครับเขาก็จะสั่งเพิ่มเข้ามาอีกทำให้เกิดอะไรขึ้นครับกราฟสูงขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากความไม่แม่นยำเหล่านี้ทำให้องค์กรจะต้องมีเขาเรียกอะไรฮะการระวังตัวเอง นะครับการป้องกันตัวเองก็คือสั่งเผื่อ หรือสั่งน้อยกว่าเดิม นะฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย อาจจะไม่ตอบโจทย์ต่อความต้องการของลูกค้าก็ได้ นะครับสุดท้ายคือ ผลิตออกมาเนี่ย1,000 ชิ้น ต้องการแค่เท่าไหร่ครับ100 ชิ้นเหมือนเดิม จริงไหมผลิตเกินมาต้องเท่าไหร่ครับ10 เท่า นะฮะนั่นคือปัญหาของการพยากรณ์ที่ไม่แม่นยำนะครับหรือการพยากรณ์โดยที่ไม่มีข้อมูลที่ครบถ้วน นะครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมการพยากรณ์และข้อมูลเนี่ยมีความสำคัญต่อกิจกรรมในการจัดการโลจิสติกส์เป็นอย่างมาก นะครับ คราวนี้การพยากรณ์คุณทำได้กี่วิธีครับเมื่อกี้เราพูดถึงแบบสอบถามการโทรศัพท์แล้วก็การสัมภาษณ์ใช่ไหมฮะ แต่มันแบ่งกลุ่มเป็นอย่างไรได้บ้าง นะครับมาดูกันกลุ่มที่1นะครับการพยากรณ์เชิงปริมาณ นะฮะเชิงปริมาณนั่นหมายความว่าอย่างไรครับ ข้อมูลคุณเนี่ยคุณเน้นไม่ละเอียดมากก็ได้นะฮะหรือไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ครับแต่คุณเน้นในเรื่องของปริมาณฮะ หมายความว่าอย่างไรครับ แบบสอบถามคุณจะไม่ยาว เนาะ การทำงานแบบเชิงปริมาณเนี่ยแบบสอบถามคุณจะประมาณ 2-3 หน้าเท่านั้นเองนะครับหรือสั้นกว่านั้นก็ได้ นะครับ แต่ เวลาคุณสัมภาษณ์หรือว่าทำการเก็บข้อมูลเนี่ยคุณเก็บทีเท่าไหร่รู้ไหมครับ300 ถึง 500 ชุด นะครับขั้นต่ำคือ300นะ ฮะอันนี้เป็นตัวเลขแบบประมาณคร่าวๆนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณมีตัวแปรในการเก็บข้อมูลเยอะมากขึ้นเนี่ย มันจะมีสมการในการประเมินว่าคุณจะต้องทำการเก็บข้อมูลกี่ชุดอยู่นะครับซึ่ง บางกรณีนะบางเคสต้องเก็บถึง 1,000 ชุดเลยก็มี นะครับนี่คือในเรื่องของการ พยากรณ์เชิงปริมาณ นะฮะนั่นคือคุณเน้นข้อมูลที่เป็นเชิงปริมาณอย่างเช่นข้อมูลเชิงเวลาเก็บข้อมูลมา3เดือน4เดือน5เดือนหรือปีหนึ่งแล้วก็พยากรณ์ย้อนหลังอิงจากข้อมูลตัวนี้ไปได้เหมือนกัน นะครับ อีกวิธีถัดมานะครับก็คือการพยากรณ์เชิงคุณภาพ นะครับการพยากรณ์เชิงคุณภาพ อันนี้เนี่ยการพยากรณ์เชิงคุณภาพจะแตกต่างจากการเก็บข้อมูลของเชิงปริมาณอย่างหนึ่งนะฮะ คุณไม่ต้องการเก็บเยอะเลย บางครั้งเก็บแค่ 10 ชุด 20 ชุด หรือบางครั้ง 40 ชุด เห็นไหมฮะ มันไม่ถึง100นะ ถึงมากสุดก็ 40-50 ชุดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เนื่องจากอะไรครับ ข้อมูลที่คุณเก็บมาเนี่ย คุณเก็บอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ พอนึกภาพทันไหม เชิงปริมาณคุณเก็บไม่ต้องละเอียดก็ได้ แต่คุณเก็บเยอะนะครับ เชิงคุณภาพ คุณเก็บน้อยฮะ แต่ข้อมูลที่คุณเก็บมาเนี่ยต้องละเอียดมากๆนะครับ ละเอียดเพื่ออะไรครับ ส่งต่อครับ ส่งต่อไปให้ผู้เชี่ยวชาญ วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตภาคหน้า ความต้องการของลูกค้าน่าจะเป็นเท่าไหร่ และให้นักวิชาการต่างๆ ที่ชำนาญในเรื่องการวิเคราะห์ตัวเลขพวกนี้เนี่ย หาออกมาว่าองค์กรจะต้องมีสต็อกสินค้า เก็บไว้เท่าไหร่เพื่อผลิตค้าขายหรือการใช้ในการบริการลูกค้านั่นเองนะครับ นี่คือในเรื่องของการพยากรณ์นะฮะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นในเรื่องของการจัดการ just in time แล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเราสามารถอ่านในหน้า 19 ก็ได้นะครับ ว่าการพยากรณ์เนี่ยประโยชน์ที่จะได้รับคืออะไรนะครับสรุปคร่าวๆนะฮะก็คือเพิ่มความแม่นยำในการจัดการนะครับ ลดปัญหาสินค้าขาดแคลน ลดปัญหาสินค้ามากจนเกินไปนะฮะ ลดปัญหาสินค้าเสื่อม แล้วก็สร้างความคุ้มค่าให้กับองค์กรนะครับ แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคุณมีการพยากรณ์ที่ดีนั่นเองนะครับ อาจจะเจอกันในคลิปถัดไปครับ